สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ว่าอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่เดินโคจรพักองศาในราศีกุม ในระหว่างวันที่ สิบแปด มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ จะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีมิถุนกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีมิถุนกันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับราศีมิถุนนั้นก็ถือเป็นราศีปลายธาตุลมนะคะ มีดาวพระพุธซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสารเป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งอิทธิพลให้ชาวราศีมิถุนมักจะมีความแคล่วคล่องว่องไวนะคะ มีความเฉลียวฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบและสติปัญญาที่ดีค่ะ มีความสามารถในการคิด การพูด การอ่านและการเขียนที่ดี เรียนรู้อะไรก็เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ อีกทั้งยังเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างเก่งกาจอีกด้วยค่ะ มีความกล้าแสดงออก มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับบุคคลและก็สภาพแวดล้อมได้ดีค่ะ แล้วก็มักจะเป็นนักคิด นักวิเคราะห์ นักพูด นักร้อง นักเขียน นักการทูต นักขาย รวมไปจนถึงบุคคลที่ใช้คำพูดในการประกอบอาชีพค่ะ แล้วก็ยังมีความสามารถในการติดต่อประสานงานสูงนะคะ มีพรสวรรค์ที่ดี หยิบจับทำอะไรได้หลายๆอย่างในคราวเดียวกันค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พอจะอนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในช่วงประมาณ สี่ เดือนต่อจากนี้นะคะ โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีมิถุนกันบ้างนะคะ สำหรับอิทธิพลของดาวพักองศานั้น ก็จะหมายถึงพลังงานของดวงดาว จะถูกดึงรั้งสวนกระแสการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ หรือเราจะเรียกว่าการเดินถอยหลังของดวงดาวก็ได้ค่ะ และหากเราต้องการฝืนกำลังของดวงดาว ไม่ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ เราก็ต้องใช้กำลังบังคับขู่เข็น ซึ่งก็จะไม่เป็นผลดีนักค่ะ และในระยะที่ดวงดาวพักองศาค่ะ เราควรจะปล่อยให้เป็นไปตามกระแสของดวงดาวนะคะ นั่นก็คือการชะลอตัว การรอคอย การพักผ่อน การย้อนกลับ การใคร่ครวญไตร่ตรอง การทำซ้ำ การตอกย้ำความคิด การเก็บกวาดสิ่งที่รกรุงรัง รวมไปจนถึงการกลับคืนสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดเดิมค่ะ และโดยทั่วไปนะคะ เมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศา นิยามในทางโหราศาสตร์ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า โทษทุกข์ให้ทายเสาร์ ภาพโดยรวมในระดับดวงโลกแล้วก็ดวงเมืองนะคะ จึงมีแนวโน้มว่าจะเกิดโจรผู้ร้ายชุกชุมค่ะ รวมไปจนถึงเกิดความเสียหายกับชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของผู้คนได้โดยง่ายอีกด้วยนะคะ และสำหรับชาวราศีมิถุนนั้น ถือว่าดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของท่านนะคะ ซึ่งเรือนมรณะนั้นก็จะหมายถึงสุขภาพพลานามัย การเจ็บป่วย ภัยอันตราย การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเดินทางไกล มรดก พินัยกรรม รวมถึงทรัพย์ที่ได้จากการตายหรือว่าการสูญเสียนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เงินชดเชยประกันชีวิต หรือว่าเงินประกันวินาศภัยค่ะ และเมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศานะคะ อาจจะเป็นผลให้เรื่องราวดังกล่าวในข้างต้นที่กล่าวไปแล้ว เช่นอาจจะเป็นแผนในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพของท่านนะคะ หรือว่าแผนการในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทางด้านการงาน หรือว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรืออาจจะเป็นแผนในการเดินทางนะคะ หรือว่าเงินชดเชยต่างๆ ก็อาจจะมีเหตุให้สะดุดติดขัด หรือว่าต้องเลื่อนต้องรอคอยเป็นต้นค่ะ และในช่วงนี้นะคะ หากท่านจะทำอะไร โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพ หรือว่าการวางแผนการรักษาตัวเองของท่านนะคะ ท่านควรจะมีความรอบคอบเป็นพิเศษค่ะ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อย่ารักษาอยู่กับโรงพยาบาลเดียว หรือว่าเชื่อคำแนะนำของแพทย์เพียงคนเดียว และให้ระวังในเรื่องของการรักษาผิดพลาดค่ะ หรือว่าอาจจะได้รับคำแนะนำที่ผิดพลาดในการรักษานะคะ หรือแม้กระทั่งการกินยาผิดก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ หากท่านเจ็บป่วยอะไรอยู่ แล้วก็ต้องหาหมอหาแพทย์เนี่ย ก็ให้หาหลายๆคนหน่อยนะคะ หรือว่าการที่ท่านจะได้รับคำแนะนำอะไรบางอย่างจากใครเนี่ย ให้ตรวจสอบดูให้ดีค่ะ เพราะบางทีเนี่ยคำแนะนำนั้นอาจจะเป็นคำแนะนำที่ไม่เหมาะสมกับท่าน หรือว่ามีข้อผิดพลาดบางอย่างก็เป็นไปได้ค่ะ ทีนี้สำหรับดาวใหญ่นะคะ อยากยกตัวอย่างเช่นดาวพระเสาร์เนี่ย หากเดินโคจรพักองศาในเรือนมรณะ ในช่วงประมาณสี่เดือนนี้นะคะ ท่านก็ควรจะดูแลรักษาสุขภาพพลานามัยของบุพการี แล้วก็ของผู้หลักผู้ใหญ่ในการอุปการะของท่านให้ดีค่ะ เพราะอาจจะมีเกณฑ์ในการเจ็บป่วยหรือว่าเกิดการสูญเสียขึ้นได้ค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการเสนอผลงาน หรือว่าเสนอโครงการใดๆในช่วงดังกล่าวนี้นะคะ ท่านควรชะลอตัวเอาไว้ก่อนจะดีกว่าค่ะ อีกทั้งผู้ที่ต้องการจะลงทุนหรือว่าต้องการใช้เงินจำนวนมากในการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ รวมถึงการขยับขยายกิจการ ท่านควรจะคิดไตร่ตรองให้รอบคอบเป็นพิเศษค่ะ โดยครูโหรท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อดาวใหญ่พักองศา ก็ควรจะงดการริเริ่มโครงการใหญ่ๆออกไปก่อนค่ะ อีกทั้งเมื่อดาวเสาร์เดินโคจรพักองศานะคะ หากเราจะทำอะไร เราก็ควรจะคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะลงมือทำค่ะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดนะคะ และหากเรามีสิ่งที่ค้างๆมาในช่วงก่อนหน้านี้ ในช่วงระยะเวลาประมาณสี่เดือนที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศานะคะ ท่านก็สามารถนำมาสานต่อ เพื่อทำให้เกิดเป็นความสำเร็จได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านอาจจะมีสินค้าค้างสต็อกอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะในช่วงดังกล่าวนี้ก็สามารถนำออกมาขายเพื่อสร้างกระแสเงินสดได้เลยค่ะ และสำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจว่าจะกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดเดิมดีหรือไม่นะคะ ในช่วงจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะ ส่วนท่านที่ได้เลิกร้างห่างไกลจากคนรักไปแล้วนะคะ และท่านอยากจะไปงอนง้อขอกลับมาคืนดี ถือว่าในช่วงนี้ง้อแล้วก็หวังผลได้ค่ะ แล้วก็จะมีข้อดีเป็นพิเศษอีกด้วยนะคะ สำหรับบางท่านที่มีดาวพระเสาร์พักองศาในพื้นดวงกำเนิดเดิมค่ะ ซึ่งท่านจะทราบได้จากการผูกดวงนะคะ โดยท่านสามารถเข้าไปผูกดวงได้เองฟรีเลยค่ะ ที่เว็บไซต์พยากรณ์ ดอท คอม นะคะ โดยให้เลือกวิธีการผูกดวงแบบสุริยญาตค่ะ แล้วก็ให้ท่านดูในบรรทัดที่บอกรายละเอียดเกี่ยวข้องกับดาวเสาร์นะคะ หากมีตัวอักษรพอพานปรากฏอยู่ แสดงว่าท่านมีดาวเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดพักองศาค่ะ ซึ่งก็จะกลายเป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่านเลยนะคะ ว่าในช่วงประมาณวันที่ สิบแปด มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ เป็นเวลาโดยประมาณ สี่ เดือนค่ะ ว่าสิ่งที่ท่านปรารถนาจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านอาจจะสำเร็จในเรื่องของกิจกรรมการงาน การเงินหรือว่าบางท่านนะคะ ที่ต้องการซื้อหรือว่าต้องการขายในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่ดิน รถยนต์ รวมไปจนถึงเรื่องอื่นๆที่ท่านปรารถนานะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จสมใจค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ ถือว่าเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้นก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไปค่ะและหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวพระเสาร์นะคะ ที่เดินโคจรพักองศาในช่วงวันที่ สิบแปด มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ว่าจะส่งผลให้คุณหรือว่าให้โทษกับดวงชะตาของท่านมากน้อยเพียงใดนะคะ ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านค่ะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างค่ะ หลวงปู่ล่าท่านเคยได้กล่าวไว้ว่าบุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ในช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไปค่ะ และในช่วงไหนที่ดวงเราดีนะคะบุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราให้ดวงของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ส่วนการทำบุญนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ก็ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยละค่ะ โดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติม ในช่วงสี่เดือนถัดจากนี้นะคะ ในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศา ครูโหรท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ในปีใดก็ตามค่ะ ที่ดาวพระเสาร์เดินจรเสียกับดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการเดินจรพักองศา หรือว่าการเป็นกาลากินีตามหลักทักษาจรปีนะคะ หรือว่าเป็นการเดินจรในเรือนให้โทษค่ะ เราก็จะนิยมทำบุญแก้เคล็ดดาวพระเสาร์กันนะคะ ด้วยการทำบุญเกี่ยวกับศพ เช่น เมรุเผาศพ ผ้าห่อศพ โลงศพ หรือว่าทำบุญกับศพไร้ญาติค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ ขอให้มีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ผีสางปกป้อง ให้รอดพ้นจากโพยภัย แล้วก็ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ